ขอบคุณครับคุณเจโนกผ่านแล้วก็มาให้กำลังใจครับผมขอบคุณครับ เกี่ยวก้อยคุณ เจ พี เค ด้วย ค่ะสวัสดีค่ะวรรณสิริสวัสดีจ้ายายโรสสวัสดีแม่พรจ้าสวัสดีแม่พรครับผม แม่พรก็สวัสดีนะครับประเทศนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับขอให้มีวันที่ดีสวัสดีคุณสมทรงจ้าจากคุณหญิงนัทนะเอ้ยหนิงสร้างรายได้สวัสดีอรุณสวัสดิ์ว่าใครมาดูบ้างมาดู ไลฟ์ครั้งนี้บ้างมีคนก็คือเรากดไลค์ไว้เลยอะไรเงี้ยครับผมพอกดไลค์ไปปุ๊บเพื่อนเข้ามาอ้าวนั่งดูซิสวัสดีครับ คุณจอห์นแวนคูเวอร์นะครับผม จะได้แน่นอน ก็มาให้กำลังใจก็กำลังจะฝึกนะครับ อย่างนี้ก็คลิปก็ไม่ค่อยได้โพสต์เลยเนาะย้อนไปแล้ว รวมแถวแล้ว ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ น้องจ๋าขอบคุณมากนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับเกี่ยวก้อยแล้วที่กดบวกให้คือเกี่ยวเกี่ยวก้อยแล้วเด้อครับผม เกี่ยวก้อยกันแล้วนะครับผม เชิญคนลือนิตยาเรืองบ้านโคสวัสดีครับคุณให้ทุกทุกท่านเลยนะครับผมจากคุณอินนะครับ เอ้ยหนิงสวัสดีค่ะต้องกีตาร์สวัสดีจ้าคุณสมทรงสวัสดีน้องสมคิดจ้าแม่พรสวัสดีเกือบหลายชั่วโมงเลยนะห้าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแล้วก็ ออกเอาออกมาแล้วก็มาห่อฟอยล์แล้วก็อบใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนว่าปรุงรสอะไรเหมือนเนื้อคุณเจนก็เกี่ยวก้อยคุณนุการทักทายคุณนุการแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมไลฟ์จากผม คุณซูซี่สวัสดีครับคุณซูซี่นะครับสุวรีซัฟฟอร์ดก็คือคุณซูซี่นั่นเองนะครับผมเกี่ยวก้อยคุณสุวารีนะครับคุณพัชรีมันก็จะช้านิดนึงแทนที่เราจะไปตรงจุด ตรงกด ปุ่มบวกปุ่มไลค์ปุ่ม หัวใจปุ่มอะไรนั่นน่ะเข้าใจนะครับผมเข้าใจ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ผ่านไปผ่านมาในนี้นะครับครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
Bye bye.
พูดคุยกันเหมือนเดิมครับทุกคน ก็ไม่มี อ่าวันนี้ผมก็ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ก็ จริงๆเพื่อนๆมาก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ข้อมูลได้อะไรเทคนิคอะไรดีๆเนาะ เราก็ไม่มีด้วยคุณเจน ตื่นแล้วเหรอสวัสดีจ้า เป็นไงบ้าง เข้าเวรอยู่นะซิเนี่ย <laughs> เรียนจบก็มาทักทายเกี่ยวข้องเพื่อนๆได้เลยนะครับมากสุดค่ะตำแหน่งเยอะมาก <laughs> ร้อนร้อนหกสิบห้าโอ้ยองศาฟาเรนไฮต์นี่ไม่ร้อนเลยครับ Hello my friend everyone Hello thank you for coming by ก็คือไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับก็คือผมก็ทักทายเข้าไปนะครับ อ่าชอบรสไหนรสไหนเนื้อไม้นี่ก็จะมีส่วนนะครับมีกลิ่น มีกลิ่นต่างกันครับ บางทีก็เนื้อต้องใส่จวดสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ก็มาไลฟ์สะสมเวลาครับมีอะไรผิดหรือเปล่า ทางหลังบ้านให้เราสะอาดแล้วเขาจะเชิญเราตั้งค่าค่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมผอเราไปไหนเนาะผอเรา คุณประคุณปราด คุณ แวะมาให้กำลังใจจ้าสวัสดีจ้าคุณพัชรีนะครับผมสุสวรีได้เท่าไหร่แล้วเวลา เวลาตอนนี้ไม่เช็คไม่ได้เลยครับผมต้องขอโทษนะครับผม พ่อพระทิวนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจนะครับทักทายกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ นกนภาพรโอ้คุณเจโนก คุณลุงเฉินคนหลุนนะครับเขาจะเกี่ยวก้อยคุณทันทีเลยนะครับผมเขากดไลค์ให้แสดงว่าเกี่ยวก้อยไม่รำคาญนะ <laughs> ก็คือ ก็วันนึงละครั้งยังดีนะครับทุกคน ไลค์วันละครั้งเฉินคนหลุนก็เกี่ยวก้อยแล้วนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ เกี่ยวก้อยทันทีเลยนะครับผม ขอตัวก่อนนะคะรวมนี่นี่อเมริกานะครับผมน้องเอนนี่ in อเมริกาครับผม สวัสดีค่ะน้องเอนนี่สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมงานนะครับเปิดเล่นเว็บ ก็ทานเม็ดมะม่วงไปเพลินๆนะครับทุกคน ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับสิบล้านดวงตาสวัสดีครับผมจากขุนอินครับเอ้ยหนิงสร้างรายได้ทานกาแฟจ้าตอนเช้าสดชื่นสดชื่นทุก คุณวรนุชดวงคำสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาให้กำลังใจครับคุณมณีปกการนังทักทายค่ะสวัสดีครับทักทายหาว่าใครมาดูบ้างมาดู ไลฟ์ครั้งนี้บ้างมีคนก็คือเรากดไลค์ไว้เลยอะไรเงี้ยครับผมพอกดไลค์ไว้ปุ๊บเพื่อนเข้ามาอ้าวนั่งดูซิเข้าใจนะครับผมเข้าใจ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ผ่านไปผ่านมาในนี้นะครับที่อยู่ในนี้นะครับผม ที่แน่ๆก็คือ เจ พี เค คุณวรรณสิริคุณเจ๊นกแล้วก็คุณหนูการนะครับผมหนูการและค่ะอู้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่งมากนะครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับผมสุดยอด ผ่านครบทุกอย่างแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีธุระอะไรก็เชิญตามสบายเด้อผมคือยังไงล่ะไม่มีข้อมูลนะเรื่องของเรื่อง ข้อมูลไม่มีอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับผม ราบรื่นไปด้วยดีนะครับผมไม่ว่าจะเจรจาธุรกิจหรือจะเป็นการทำงานชีวิตประจำโอม ก็ มาไลฟ์สะสมเวลานะครับพบปะเพื่อนๆนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ก็ทางโน้นกี่โมงแล้วคะทางผมนะครับผมอยู่ที่โอคลาโฮมาครับเป็น <laughs> ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยคนไม่ได้ด้วยคนก็เอาด้วยไสยศาสตร์ <laughs> ขออวยพรท่านนะครับผมที่ให้ให้มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ จงจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีคุณหนูการฟัง ครับผมเพื่อนท่านใดที่ ต้องการมา มาทักทายครับผมสวัสดีครับขอสวัสดีนะครับผม ขอไลฟ์สะสมเวลาครับประวิงเวลาครับยามเช้าทุกคุณอินนะครับผมคุณอินความสุขเป็นของฉันสวัสดีจ้า คุณแม่พรสวัสดีคุณอินครับความสุขเป็นของฉันยินดีนะสวัสดีจ้ายายยายโรสสวัสดีครับผมยายโรส ยายโรสวรรณสิริครับผมสวัสดีครับคุณนุการสวัสดีค่ะ เงินเข้ามานะครับผม เยอะๆเลยนะครับเหรียญเข้ามาวิ่งเข้ามานะครับผม เป็นเรียกว่าเหมือน นี่นี่ผมก็กันไว้เฉยนะครับ <laughs> เต็มจอ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับคุณ จี บี เค สวัสดีครับผม หาแอปก่อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณกำลังใจเด้อครับคุณเจ๊นกขอบคุณครับผม เอ่อเดี๋ยวจะเอาท่านหนึ่งมาเกี่ยวก้อยนะครับ ก็จะมี เอ่อ โอเค เช้าขอให้มีความสุขนะคะ จากแม่พรมณีปกรณังทักทายทุกคนรอบห้องจ้าคุณสมทรงสวัสดีครับ คุณสมทรงพักพลพันธ์นะครับผมยายยายโรสสวัสดีครับผมยายโรส ยายโรสวรรณสิริครับผมสวัสดีครับคุณนุการสวัสดีค่ะ ก็ ก็จะมีสมาชิก ทุกคนที่เคยมาแล้วนะครับก็ไม่มีใครที่เป็นคนใหม่นะครับผมก็ยายโรสวรรณสิริสวัสดีหนูการจ้าวันนี้ปะปักการนังทักทายมาใหม่มาใหม่จ้า เอ่อคุณ ขอบคุณทุกท่าน โอ๊ยยอมพิมพ์ขั้นนะครับ ไทยทุกท่านนะครับผม บางคนก็ตื่นแล้วนะครับผมก็ มาพบปะพูดคุยกันได้นะครับผม อันบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญแม่พอสวัสดีเจ๊นกจ้าสวัสดีจ้าเจ๊นก เจ๊นกยังอยู่หรือเปล่าเนาะเจ๊นกกดตัวไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายก็คงร้อนแน่นอนนะครับผม <laughs> เอ่อก็คือทำงานนะนะมันก็ใส่เสื้อด้วยเนาะ ใส่เสื้อแล้วมันก็ถ้าสายผมก็จะไปทานข้าวต่อเลย <laughs> ไปทานข้าวต่อเลยนะครับทุกคน เขาเป็นช่วง